อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เขาจะเรียกเราตรวจฉี่หรือเปล่านะครับ น่าจะตั้งด่านเนี้ยทุกวันนะ แล้วตรงนี้เป็นช่วงที่ขึ้นเนินด้วยนะครับโกสัมพีนะครับ ด่านนี้ซึ่งย้ายมาจากทรงธรรมนะฮะ ตอนนี้กำลังเข้าด่านนะครับ เรียกผม สองครั้งละ ผมก็ลงไปสองครั้งละแต่ไม่ได้ตรวจฉี่นะครับจะเรียกผมลงไปตรวจผมก็สอบถามเขา ว่าผมมีเหตุอันควรเชื่อไหมครับว่าผม มีสารเสพติดในร่างกาย แต่ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ วันเนี้ยถ้าเกิดเรียกผมตรวจนะ ผมจะถามหน่อย สวัสดีครับผม
วิ่งอะไรครับเนี่ย
มะนาวครับผม
เดี๋ยวจอดซ้ายสักครู่
ได้ครับ อ่าเรียกเราตรวจฉี่นะครับ สวัสดีครับสารวัตร
อะไรมาแน่นอน
มะนาวครับ มะนาวครับ
มะนาว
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 ครับ
ขออนุญาตลงรถแป๊บนึง โอ้ย
ครับผม
เอาไปส่งไหนเนี่ย
ส่ง หางดงครับเชียงใหม่
เชียงใหม่
ครับ
เอามาจากไหน
เอามาจากราชบุรีครับ
ราชบุรี
ใช่ครับ
อันนี้อะไร
แห้วครับผม แห้วแห้ว
แห้ว โอ้มะนาวลูกใหญ่
ครับ
เป็นด่านตรวจยาเสพติด
ครับ
ตำรวจภูธรภาคหกเนาะ
ครับ
รบกวนตรวจสาร
ครับ
ในร่างกาย
เดี๋ยวผมขออนุญาตถาม เพราะว่าวันนั้นผมก็ผ่านเนี้ยอาทิตย์สองรอบสองเที่ยว แล้วผมก็ถามเขาสองรอบเหมือนกัน
ว่า
ว่าผมมีเหตุอันควรเชื่อไหม ที่ ผม มีสารเสพติดในร่างกาย สังเกตจากอะไรครับ ขอถาม
ดูจากดูจาก
ดูจากอะไรครับ
บุคลิกเรา
บุคลิกยังไงครับผม
โดยโดยปกติเขาจะดูจากบุคลิกเรา
บุคลิกยังไง
อาจจะมีสารเสพติดในร่างกายหรือไม่อะไรเงี้ยเขาจะดู จากคนที่คัดคัดมานะคนที่เขา เราก็จะดู
เขาคัดมาแล้วแล้วมีเหตุก่อนก่อนหน้านี้มีเหตุไหมมีเหตุผมไปก่อเหตุอะไรมาหรือเปล่าผมอยากทราบ
เราก็จะดู มันไม่มีเหตุหรอกครับ
อ่า
เราก็โดยดูโดยสภาพดูโดยสภาพว่าเรามีเหตุอันควรสงสัยหรือไม่ นะ พอเขาคัดมาเราก็จะ
แล้วแล้วผมทำผมทำอะไรให้ให้ต้องสงสัย ถามอะไรผมตอบหมด ผมมีข้อสงสัยตรงไหนผมอยากทราบเหมือนกัน เห็นเรียกผมหลายรอบแล้วเนี่ยผมว่าไอ้ทะเบียนคันเนี้ย ผมวิ่งเนี่ยอาทิตย์ละสองครั้งสองครั้ง อืมผมก็ไม่ได้ไปจอดตรงนู้นจอดตรงนี้จอดผมก็ขับของผมมาดีๆ ขับของผมมาเรื่อยๆปกติของผม
แล้วแล้วตอนนี้เราจะให้ตรวจไหม เราจะให้ตรวจเราตรวจไหม จะให้ผม
แล้วแล้ว
จะให้ผมตรวจไหมผมถาม
ก็คือผมผมอยากทราบว่า ถ้า ผมมีเหตุอันควรเชื่อขนาดนั้นเลยเหรอ ผมอยากทราบว่าผมมีเหตุอันควรเชื่อขนาดนั้นเลยเหรอว่าผมมีสารเสพติดในร่างกาย นะ แล้ว ถ้า ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าพี่ต้องการที่ตรวจผมจริง นะ ถ้าผมไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีเราก็คือไม่มี
ไม่มีก็คือ คุณ สงสัยผม คุณจะมาปรักปรำผมไม่ได้นะ
ผมไม่ได้ปักปั๊ม
นั่นอ่ะ
ผมไม่ได้ปักปั๊มคุณนะครับ
อืม
มีเหตุอันควรสงสัยเราก็ตรวจตามปกติ
สงสัยมีเหตุอันควรเชื่อไหมว่าผมมีสารเสพติดในร่างกาย
นะ แต่ถ้าเกิดไม่ไม่
ผมไปจอดที่ไหนมาไปนี่มา
ไม่มีไม่มีก็คือไม่มี
อ่า
ผมถามว่าผมผมคุณจะตรวจไหมก็แค่นั้นเอง
หลายครั้งแล้วมันเสียเวลาผมเนี่ยเขาต้องต้องการเอาเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณคุณจะให้ตรวจไหมแค่นั้นเองผมถามแค่นั้นนะ
เล็กนิดเดียวพี่
ผมไม่ให้ตรวจ
ไม่ให้ตรวจใช่ไหม
ครับ
อ่ามานี่เชิญมาตรงนี้มาตรงนี้นิดเดียว
ทำไมเหรอ เดี๋ยว
มานี่นิดเดียว
ทำไมอ่าได้ได้ได้
นิดเดียวนิดเดียว ครับรถ มานี่
ได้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 
เดี๋ยวคุยกับหัวหน้าผมหน่อย
ได้ครับผม ไหนเดี๋ยวผมถามก่อน ในชุดพยาบาล ที่ที่จะมาตรวจนะครับ
เดี๋ยวคุยกับหัวหน้าผมก่อนนะ
สวัสดีครับผม
ว่าไงครับ นี่หัวหน้าด่านเขาไม่ยินยอมให้ตรวจ
สวัสดีครับ วันนั้นผมก็มาเนี่ยสองรอบแล้ว
ก็บอก ตอนไหน
เนี่ยผมวิ่งอาทิตย์ละสองเที่ยวหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดจอดตรงนี้วันนั้นผมก็ไปถามว่า ผมไปก่อเหตุอะไรมาผมไปก่อเหตุมาหรือยัง ผมไปทำอะไรมาถึงได้มีเหตุอันควรเชื่อว่า ผมมีสารเสพติดในร่างกาย ใช่ไหมครับ มีข้อสงสัยอะไรผม วันนั้นผู้กองบอกว่า เอ้ารถสีขาวเอ้าแล้วรถสีขาวยังไง รถสีขาวคือมันต้องบรรทุกยาเสพติดมาเหรอ มันต้องเสพสารเสพติดมาเหรอ
ในบ้านอยู่ไหน
ถ้าคุณจะตรวจนะ รถผมอะเป็นรถส่วนบุคคล ถ้าคุณจะตรวจคุณตรวจป้ายเหลืองนั่นรถบัสรถเมล์รถทัวร์นั่น อันนั้นอ่ะบรรทุกผู้โดยสาร เนี่ยทำไมคุณไม่เรียกตรวจ เนี่ยเขาบรรทุกคนไปกี่ชีวิต ใช่ไหมครับ
ก็เรียกนะไม่ใช่ไม่เรียกเราจะเรียกทุกคันไม่ได้เข้าใจปะ
แล้วจำเป็นต้องเป็นรถคอกรถอย่างนี้ด้วยเหรอผมผ่านเนี่ยอาทิตย์ละสองเที่ยวครับ
ไม่ใช่ ก็เห็นไหมแล้วนะก็เรียกตรวจอยู่เหมือนกันหมดเลย
แล้ว ท่านจะตรวจ ไหนครับพยาบาล
ฮะ
ไหนพยาบาล
ทำไมต้องใช้พยาบาลด้วยอ่ะ
อ้าว
คุณไปเอาคุณไปเอาข้อมูลที่ไหนมา คุณไปเอาข้อมูลที่ไหนมา
ต้องมี
คุณไปเอาข้อมูลที่ไหนมา
กรมสาธารณสุขมานั่งเช็ค
คุณไปคุณไปฟังเดี๋ยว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 
เช็คสารสีม่วงด้วย
คุณไปฟังอะไรตรงไหนมา
ผมผม ไปดูไปดูข้อกฎหมาย
ฮะ
นะครับไปดูข้อกฎหมาย
คุณว่าผมไม่มีอำนาจตรวจเหรอ ผมถามก่อน
อ่ะ
เออ
คุณมีอำนาจตรวจ
เออ
บัตรปหนึ่งปสองมีไหมครับ
เออ ก็เรียกไฟอยู่ได้เห็นไหมนะ
ครับผม แล้ว ได้รับ มอบอำนาจมาจากใครครับ
ฮะ
ได้รับมอบอำนาจมาจากใครครับ
ไม่ต้องรับมอบอำนาจ
เอ้าไม่ได้รับมอบอำนาจแล้วคุณมาได้บัตรปหนึ่งปสองมาจากไหนครับ
ก็เนี่ยผู้การเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ผู้ผู้ผู้การจากไหนครับ
ฮะ เอ้าผู้การกำแพงดิ
ผู้การ
อ่า
บัตรปหนึ่งปสองนี้ต้องกระทรวงสาธารณสุขออกให้ไม่ใช่ครับ
เอา สรุปคุณจะตรวจหรือไม่ตรวจ
ถ้าถ้าผมไม่ให้ตรวจผมผิดไหม
ผิดดิ
ผิดยังไงครับ
อ่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานไง
สิทธิเสรีภาพของผมผมจะให้ตรวจก็ได้ไม่ให้ใครตรวจก็ได้
อ่ะก็ไปสิทธิของคุณก็ไม่เป็นไร
ใช่ไหม อ่า
ไม่เป็นไรแต่ผมมีอำนาจสั่งให้ตรวจ
อ่ะ
ถ้าผมสงสัยถ้าพูดก่อนนะ
ครับ
เออพูดเป็นขั้นตอนก่อนนะ
ครับ
ถ้าผม ถ้าผมสงสัยคุณเนี่ย
ครับ
ผมสามารถสั่งให้คุณ คุณตรวจได้ตามอำนาจของเจ้าพนักงานเข้าใจป่ะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณไม่ตรวจตามสิทธิ์ของคุณ คุณก็จะเป็นขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ผมไม่ได้ขัดคำสั่งถ้าคุณจะตรวจก็ตรวจได้ใช่ไหมแต่ เป็นสิทธิ์ของผมคือผมไม่ให้ตรวจแล้วถ้าเกิดผมตรวจไม่เจออ่ะ
หืม
คุณถ้าถ้าถ้าผมตรวจแล้วผมไม่เจออ่ะ
โอ้ถ้ามันตรวจไม่เจอมันก็ไม่ก็ก็ไป
เอ้าคุณต้องบันทึกไว้ด้วยดิคุณต้องมีหนังสือบันทึกไว้ดิว่ารถคันนี้ได้ตรวจเช็คแล้วนะ อ่าว่าไม่มีสารเสพติด
ได้ถ้าจะบันทึกก็ได้เดี๋ยวเราไปที่นู่นเลยไปตรวจที่นู่นเลย
อ่า
อ่าที่สำนักงานเลย
แล้ว ผมอยากทราบว่า เนี่ย ในถังขยะคุณเนี่ย
หืม
มีแต่โอ้โหอะไรคุณ รถที่มัน อะไรอ่ะ เหตุอันควรเชื่อว่ามีสารเสพติดนี่มีเยอะหลาย หลายหลายคันหลายคนเลยครับ
มันไม่ใช่เหตุอันควรเชื่อบางครั้งบางบางคันเขาก็ให้ความร่วมมือดีเข้าใจป่ะ
ครับผมก็อยากรู้ไงว่า
อ่าแค่ เอ่อบางทีเขาก็ให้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 ความร่วมมือเอาเอาเข้าใจนะเข้าใจงี้ตามนี้นะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อน
ผมผมผมไม่เข้าใจไงครับ คือเราไม่ต้องการมา คือคือ คือ ครับ ครับ
อ่าคนที่ตรวจที่เห็นเยอะๆเนี่ยบางที
อ่าเขาแค่ให้ความร่วมมือเฉยเพื่ออ่าความสบายใจนะ เราไม่ใช่ว่าสงสัยทุกคนก็ถามสอบถามว่าเออพี่สมัครใจเอ่อยินยอมให้ตรวจไหมทุกคนจะยินยอมให้ตรวจหมดเพื่อ
อืม
เอ่อเพื่อให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจนะ ไม่งั้นเราไม่งั้น
บางคนยืน
ไม่งั้นเจ้าที่ตำรวจก็
ยินยอมให้ตรวจหมด
ก็ไม่ก็ไม่สามารถที่จะคัดกรอง
แล้ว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 ผมอยากทราบว่าผมขอสอบถามหน่อยว่า
คนที่ไม่ดีได้
ทำไมด่านนี้ถึงมีแต่การ ตรวจฉี่
ด่านนี้เป็นด่านยา นะ
ด่านยาเสพติดย้ายมาจากทรงธรรม
เออยาเสพติด เออมันก็เป็นการคัดกรองเบื้องต้นเข้าใจป่ะ
อืม
อ่าคัดกรองเบื้องต้น ถ้าเราไม่มีคัดกรองเบื้องต้นนี่เราจะไปเจอได้ไงเนาะ
อ่า อืม
ก็ รถที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยที่เห็นเยอะๆเนี่ยไม่ใช่สงสัยทุกคนเพียงแต่ว่าพอลงมาตรวจปุ๊บเนี่ยอ่า อ่าเอ่อคนขับรถเนี่ยเขาจะให้ความร่วมมือดีเข้าใจป่ะพี่เอาตรวจเลยเพื่อเราจะได้หาคนที่
อืมอืม อืม
เอ่อขับรถที่
อืม
มีสารเสพติดเนี่ยไม่ให้มาวิ่งบนถนนร่วมกับเขา
อืม
นะไม่ใช่ว่าโอ้โห
สมมุติว่า
เหตุ เออ
สมมุติว่าอันนี้ผมขอสอบถามนะครับ
อืม
แล้วสมมุติว่าถ้าเจอบุคคลที่เขามีสารสีม่วงอ่ะ ขั้นตอนต่อไปกันทำไงครับ
เราก็ดำเนินคดีไง
ก็ก็ก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนตามขั้นตอน นะตาม
ขั้นตอนที่หนึ่งยังไงครับ
อ่ะก็ส่งโรงพยาบาลนะคือเบื้องต้นเนี่ยสมมติเราเจอนะแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
อืม อืม อืม
เอ่อส่งโรงพยาบาล
อืม
เสร็จ ถ้าโรงพยาบาลยืนยันแล้วก็ทำบันทึก ทำบันทึกส่ง เอ่อเอาปัสสาวะเนี่ยนะ ส่งหน่วยวิทยาศาสตร์การแพทย์อีกรอบ
สมมติว่าเจอเจอแล้วนี่ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะ จับกุม คุมขังเขาใช่ไหมครับ
ไม่มันมันต้องมีกรณีอีกกรณีหนึ่งที่เราสามารถที่จะจับได้คือหนึ่งหนึ่งอ่าบุคคลคนนั้นน่ะ
คุมขังไหม
อ่าถูก รอลงอาญาหรือว่าอยู่ในระหว่างที่
อืม
อ่าควบคุมอยู่นะเข้าใจไหมคือแดงอ่ะเข้าใจป่ะเออ
อืม อืม
เออ ถูกถูกจับมาแล้วแล้วก็ แล้วก็จะมากินซ้ำอย่างเงี้ยอันนี้สามารถที่จะจับได้ตามมาตรา ตามคำสั่งคสชร้อยแปด
คือตอนนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า จะตรวจผมใช่ไหมครับ ตรวจตรงนี้เลย ป่ะ
ก็จะให้ตรวจไหมล่ะ
ป่ะป่ะ
ก็ให้ตรวจก็ตรวจถ้าไม่ให้ตรวจก็เอา
ขออนุญาตป่ะป่ะไปตรวจผม
ตามก็ไป อ่ะไปตรวจแล้วไปตรวจเลย อ่ะ
ตรวจ
<laughs> มา
ตรวจตรวจก็ไป
ไปไปครับ
ยินยอมให้ตรวจก็ไปไม่เป็นไร
ไป ที่ตรวจเป็นแก้วเนี่ยครับ
แก้ว
ฮะ อ่า ที่ตรวจเป็นแก้วเงี้ยครับ
ใช่
ที่ตรวจนี่ต้องเป็นฝาปิดมิดชิดใช่ไหมครับ
อันนี้ตรวจเบื้องต้น
เทคคัลเลอร์
อันนี้ตรวจเบื้องต้น ผมถามที่คุณ ผมถามคุณว่าคุณจะให้ผมตรวจไหม ผมถามแค่นี้
อ่ะ ตรวจจบปัญหา